สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aoyfreestyle สไตล์แม่อ้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแม่อ้อยจะขอรวบรวมละครที่จะเริ่มออกอากาศล็อตแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะพูดถึงทั้ง สาม ช่องเลยแล้วกันนะคะ ก็จะมีช่อง สาม ช่อง เจ็ด แล้วก็ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับแฟนๆในแต่ละช่องนะคะ ได้รับชมกันค่ะ เรามาดูในส่วนของที่จะออกอากาศในคืนวันจันทร์อังคารเลยแล้วกันค่ะ เริ่มจากช่อง สาม เลยแล้วกันนะคะ ก็คือละครเรื่องดาวคนละดวงค่ะ ก็เป็นละครแนวรักโรแมนติกดราม่าค่ะ ผสมบูแอคชั่นแบบจัดเต็มค่ะ จากบทประพันธ์ของวิศวนาถเป็นการพบกันครั้งแรกของเกรท วรินทรและก็บูมสุภาพรค่ะ รวมด้วยป๊อปถากูล เพชรธกิจค่ะ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเส้นทางชีวิตที่ต่างกันราวฟ้ากับเหวของสองเพื่อนรัก ระหว่างธนัทนายตำรวจอนาคตไกล หัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษไอราวัณที่ต้องการกวาดล้างแก๊งลิ้นมังกรเพื่อไขอาชญากรรายใหม่กับวสันต์ตำรวจจราจรหนุ่มที่มีความมุ่งมั่นหวังคว้าดาวมาประดับบนบ่าให้สำเร็จ ความแตกต่างกันทั้งฐานะและก็ยศศักดิ์ไม่สามารถทำลายมิตรภาพและปณิธานอันเป็นหนึ่งเดียวได้ นั่นก็คือความยึดมั่นในหน้าที่พิทักษ์คนดีกำจัดคนชั่วให้สิ้นซากและครอบครองหัวใจของชลันทรหญิงสาวผู้เป็นดาวประดับใจของพวกเขา โดยดาวคนละดวงนี้นะคะจะออกอากาศทุกคืนวันจันทร์และอังคารนะคะทางช่อง สาม โดยเริ่มตอนแรกคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้เวลา สองทุ่มยี่สิบ ค่ะ ส่วนทางช่อง เจ็ด นะคะก็จะเป็นละครเรื่องทะเลลวงค่ะ เป็นละครแนวโรแมนติกดราม่าค่ะของค่ายมีเดียซีน เป็นการคู่กันครั้งแรกของมิกค์ ทองรระย้าแล้วก็แซมมี่ เคาวเวลล์ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของสถาปนิกหนุ่มที่ถูกทำร้ายแล้วก็พลัดตกทะเลเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดค่ะ แต่ก็โชคดีนะคะที่มีสาวสวยที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทปลายฟ้าได้ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ แต่เขากลับจำอะไรไม่ได้ค่ะแม้กระทั่งชื่อของตัวเอง ความสงสารก่อเกิดเป็นความรัก แต่แล้วอดีตที่หายไปของเขาก็เริ่มกลับมา พร้อมกับเงื่อนงำและอันตรายที่แฝงมาพร้อมกับมรดกทั้งหมดของเขา ก็ติดตามลุ้นกันไปกับเรื่องราวสุดเข้มข้นนะคะ โดยเรื่องทะเลลวงนี้จะออกอากาศทุกคืนวันจันทร์อังคาร โดยเริ่มตอนแรกคืนวันอังคารที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ ต่อจากละครเรื่องรหัสริษยาค่ะ ส่วนช่องวันนะคะ ทุกคืนวันจันทร์อังคารตอนนี้ก็กำลังออกอากาศอยู่ก็เป็นละครรีรันเรื่องพาตุฆาตค่ะและล็อตหน้าคืนวันจันทร์อังคารก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะใช่เรื่องดงพญาเย็นหรือไม่ค่ะ อันนี้เดานะคะ เพราะว่าเห็นมีทีเซอร์ออกมาแล้ว แต่ยังไม่ได้มีกำหนดวันค่ะ ก็เลยเดาค่ะว่าเรื่องพาตุฆาตรีรันจบแล้ว เรื่องดงพญาเย็นจะมาต่อเลยหรือไม่ค่ะ แฟนๆละครช่องวันก็รอติดตามชมกันนะคะว่าละครเรื่องดงพญาเย็นจะมาต่อหรือเปล่านะคะ สำหรับเรื่องดงพญาเย็นนี้ก็จะเป็นละครแนวแอคชั่นแฟนตาซีค่ะเกี่ยวกับการผจญภัยเปิดตำนานป่าอาถรรพ์ที่เต็มไปด้วยอันตรายรอบด้านกับภารกิจสุดหฤโหดที่เดิมพันกันด้วยชีวิตค่ะเป็นการพบกันของพอยชลวิทย์เชอเบลลาลาลินรวมโดยอักอัครรัตน์ชาเลตวาสิตาและก็นักแสดงอีกคับคั่งค่ะทางหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ดเร็วๆนี้ค่ะ ส่วนละครที่ออกอากาศในคืนวันพุธพฤหัสนะคะทางช่องสามค่ะก็เป็นเรื่องดวงใจในมนตราค่ะ สำหรับเรื่องดวงใจในมนตรานี้นะคะก็เป็นละครแนวโรแมนติกแฟนตาซีค่ะผลิตโดยค่ายบอดคาสต์ไทยเทเลวิชันค่ะที่เป็นการจับคู่กันของคู่ขวัญโตโน่ภาคินและก็ณิชา ณัฏฐณิชาที่โคจรมาพบกันอีกครั้ง เรื่องดวงใจในมนตรานี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของพัชระนักรบอายุหลายพันปีค่ะที่ไม่มีวันตายและก็พราวสาวที่ป่วยเป็นโรคหัวใจณิชาจะต้องถ่ายทอดฝีมือทั้งในภพอดีตและก็ภพปัจจุบันค่ะซึ่งเรื่องดวงใจในมนตรานี้นะคะก็จะออกอากาศทุกคืนวันพุธพฤหัสโดยเริ่มตอนแรกคืนวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมเวลา สองทุ่มยี่สิบ ทางช่องสามค่ะ และในส่วนของช่อง เจ็ด เอส ดี นะคะนั่นก็คือละครเรื่องวงเวียนหัวใจ เรื่องวงเวียนหัวใจนี้นะคะก็เป็นละครแนวโรแมนติกดราม่าค่ะเป็นการกลับมาพบกันอีกครั้งของพอสลันแล้วก็นาว ทิสานาฏค่ะที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวของความรักที่มีกำแพงทิฐิขวางกั้นจากค่ายกันตนามูฟวี่ทาวค่ะโดยออกอากาศตอนแรกในคืนวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ต่อจากละครเรื่องล่าท้าชนค่ะ ในส่วนของช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะก็มีละครใหม่อีกเรื่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือแก้วลืมคอน แก้วลืมคอนนี้นะคะก็เป็นละครแนวพีเรียดโรแมนติกดราม่าค่ะเป็นเรื่องราวของแก้วค่ะเด็กสาวธรรมดาที่มีความสู้ชีวิตและก็เจ้านกสาวที่เป็นผู้ดีที่เติบโตมาจากฝรั่งเศสที่ต่างต้องมาเผชิญไปกับอันตรายจากความลับของชาติกำเนิดค่ะก็ถือว่าเป็นผลงานเรื่องแรกทั้งช่องวันกับนางเอกมากฝีมือของกรีนอัษฎาพรเลยนะคะกับการรับบทเป็นฝาแฝดค่ะที่เป็นสองบทบาทแล้วก็สองอารมณ์แฟนๆช่องวันก็รอติดตามชมกันได้นะคะโดยเริ่มตอนแรกคือวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้เวลา สองทุ่มสิบห้า ค่ะ ในส่วนของละครที่จะออกอากาศทุกคืนวันหยุดสุดสัปดาห์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เริ่มจากช่องสามนะคะนั่นก็คือละครเรื่องเมียจำเป็นค่ะ ละครเรื่องเมียจำเป็นนี้นะคะก็เป็นละครรีเมคจากเวอร์ชันก่อนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะสำหรับการรีเมคอีกครั้ง เรื่องเมียจำเป็นในเวอร์ชัน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะที่ได้คู่พระนางที่มาประกบคู่กันครั้งแรกอย่างไม้ วริษฐ์มาในบทของโตมอนส่วนนางเอกก็คือพายริลดารับบทเป็นตะวันค่ะ เรื่องเมียจำเป็นนะคะก็เป็นเรื่องราวของตะวันค่ะหญิงสาวที่อาศัยอยู่กับป้าสะใภ้และลูกสาวค่ะ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นหลานแท้ๆนะคะแต่กลับอาศัยอยู่ในบ้านในฐานะคนรับใช้เท่านั้น แต่แล้วชะตากลับพลิกผันนะคะเมื่อโดนให้สลับตัวเพื่อแต่งงานกับลูกชายเพื่อนเศรษฐีค่ะ เมื่อความรักก่อตัวขึ้นท่ามกลางการโกหกหลอกลวง เรื่องราวทั้งหมดจึงเกิดขึ้นค่ะสำหรับเรื่องเมียจำเป็นนี้นะคะจะออกอากาศทุกคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา สองทุ่มยี่สิบ นะคะโดยเริ่มตอนแรกคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ทางหน้าจอช่องสามค่ะ ในส่วนของช่องเจ็ดนะคะนั่นก็คือละครเรื่องทางเสือผ่านค่ะที่เริ่มออกอากาศตอนแรกไปแล้วเมื่อคืนนี้นะคะทางเสือผ่านนี้นะคะก็เป็นผลงานของค่ายดราเมจิกค่ะที่จับคู่กันระหว่างออฟชนะพลกับฮาน่าลีวิตค่ะครั้งนี้มาเจอกันในละครบู๊สุดมันค่ะที่จะมาต่อกรกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลเถื่อนไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายแค่เริ่มตอนแรกก็บอกได้เลยนะคะว่าสนุกมากๆค่ะยังไงก็รอติดตามชมละครเรื่องทางเสือผ่านทางหน้าจอช่องเจ็ด เอส ดี กดสามสิบห้าค่ะ และนี่ก็เป็นละครล็อตแรกของต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะที่จะออกอากาศต่อจากละครรีรันทั้งสามช่องเลยนะคะที่แม่อ้อยนำมาฝากกันเพื่อเป็นแนวทางในการรับชมค่ะสำหรับแฟนๆที่ส่งข้อความมาถามนะคะว่าทำไมแม่อ้อยไม่ทำละครช่องอื่นบ้างแม่อ้อยก็เลยรวบรวมมาฝากกันให้ชมกันนะคะว่าชอบแนวไหนก็เลือกได้ตามสไตล์ของเราเลยค่ะ โอเคค่ะชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ